แม่ปูสะใภ้ฝรั่งเศสชนบทจ้ะเพื่อนๆจ๋า มากินตะค้อจ้ะ ตะค้อ ภาษาอีสานเรียกบักค้อจ้ะ พูดไปกันน้ำลายแตกเนาะ กลับมาเมืองไทยทีหนึ่งขอให้ได้ทานอาหารที่แบบอยากทานนะคะ โดยเฉพาะตะค้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า อยู่เมืองนอกไม่มีให้ทาน <laughs> มาแซ่บๆนำกันจ้ะ อร่อยบักคัก ทำอะไรครับ
หนูอิ่มแล้ว
แม่อิ่มแล้ว
หนูอิ่มแล้วบุมดิ
แม่กินตะค้อกันลูก เผ็ด เป็นไงช่าง จะไปกินข้าวนี่ ไปกินตะค้อเด้อ ตะค้อ ใส่น้ำปลาร้ามีแกเอ้ย น้ำปลาร้า แม่ใหญ่ไหม ตุ๊ได้ใจดีแท้
หลายน้ำพริกกินบ่เคยอืนเม็ดนี่เลย บ่เคยขายเม็ด
ฉันบ่กล้าอืนแม่
บ่ย่อยบ่อยาก
ฉันกลัวมันย่อยบ่ได้แม่
บ่ค่อยย่อย มันไม่ค่อยย่อยอ่ะ
คลิปนี้อาจจิบ่สุภาพนะคะเพื่อนจ๋า กินตะค้อเนาะ ต้องคายเม็ด บ่กล้ากลืนนะคะ กลัวแบบระบบขับถ่ายเราไม่ย่อย <laughs> ใส่น้ำปลาร้านำค่ะ ตุ๊ตุ๊ ช่างมาทำห้องน้ำให้จ้ะ ฝากเขาซื้อเนาะ ปลาร้าหมู่บ้านเขาแซ่บค่ะ ตุ๊ดี <laughs> แม่ปูก็ชอบ <laughs> เหงื่อแตก แซ่บค่ะ บางคนเขากลืนเม็ดค่ะเพื่อนๆจ๋า แต่แม่ปูว่าสงสารระบบลำไส้เราเนาะ เพราะว่าเม็ดเขาค่อนข้างแข็งค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำตาล ใส่พริกป่น ผงนัวนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็น้ำปลาร้าจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แซ่บ แซ่บแบบอร่อยนะจ๊ะ อร่อยจริงๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แม่ปูอวดจ้ะ มาเมืองไทยแม่ปูซื้อไมโครโฟนจ้ะเพื่อนๆจ๋า อยู่เมืองนอกหาซื้อยากยากค่ะ โซนแถวแม่ปูอยู่เนาะ กินเผ็ดๆแล้วก็เหงื่อแตกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แม่ปูอยู่บ้านเมืองไทยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อีกประมาณเดือนครึ่งก็ได้กลับฝรั่งเศสแล้วจ้ะ มาอยู่เป็นเพื่อนพ่อกับแม่จ้ะ พอดีพ่อเสียแล้วเนาะ ก็เหลือท่านแม่นะจ๊ะ ก็เลยอยู่ต่อจ้ะเพื่อนๆจ๋า เปรี้ยวอร่อย เสียงลูกชาย พาลูกชายมาฝึกภาษาเมืองไทยจ้ะ เหงื่อกะแตก น้ำมูกก็จะไหล กลิ่นปลาร้าเขาตุดีจ้ะ ตุได้ใจเลยจ้ะ ปลาร้าตุ ตุอร่อยค่ะเพื่อนๆ จ๋า ดูสังเกตกลิ่นตุของเขานะจ๊ะ แมลงวันบินตอม <laughs> ตอมกลิ่นปลาร้าจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ทำไมครับลูก
มาเก็บหน่อย ครับ
โนเอ อันตรายลูก มาเล่นยาเขาลูก คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า เดี๋ยวแม่ปูจะกินต่อนะคะเพื่อนๆ จ๋า แซ่บแซ่บ พูดไปก็น้ำลายแตก ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ ยังไงก็กดซับสไครบ์ให้แม่ปูด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า
ว้าว